สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m r i Up กันอีกเช่นเคย และในวันนี้ครับเราจะมารีวิว Samsung Galaxy A ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว แอล ที อี ใครนะครับอยากจะดูรายละเอียดของน้องนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันเลย Let's go สำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy A ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้องใหม่นะครับจริงๆมันก็เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากเจ้าตัว A ยี่สิบสาม อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าใน gen นี้เนี่ยเป็นตัว A ยี่สิบสี่ ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า gen ที่เป็นเลขสี่นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวก สอง สี่ สาม สี่ หรือว่าจะเป็น ห้า สี่ ต่างๆเนี่ยการดีไซน์ของเขาจะเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับก็คือจะเป็นการดีไซน์แบบนี้นะครับข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นกระจกเลยสีให้เลือกนะครับมีทั้งหมดสองสีนะสำหรับเจ้าตัว A ยี่สิบสี่ ก็คือสี black นะฮะหรือว่าสีดำแล้วก็สี silver นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของหน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Infinity U Display นะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนสเปคภายในนะครับเดี๋ยวเรารวดเดียวเลยนะครับตัวนี้เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ panel หน้าจอ Super AMOLED กันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ค่า refresh rate เนี่ยให้มาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานจะมาพร้อมกับ Android สิบสาม ครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง กันเลยชิปเซ็ตนะครับเลือกใช้เป็นตัวใหม่อย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับซึ่งแรงขึ้นจากเจ้าตัว A ยี่สิบสาม นะครับที่ใช้ Snapdragon หกแปดศูนย์ เนี่ยถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเกือบครึ่งเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยให้มา สาม ตัวนะครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยมุมลึกเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้ามาเป็น สิบสาม ล้านพิกเซลแล้วนะครับแบตเตอรี่ให้ความจุมาทั้งหมด ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับโดยรวมถือว่าคุ้มมากครับสเปคนี้กับราคาที่เขาให้มานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปพูดทีละเรื่องกันก่อนนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของหน้าจอตัวนี้ครับต้องแจ้งอย่างนี้ครับในราคานี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีมือถือรุ่นไหนกล้าให้จอ Super AMOLED อีกแล้วนะครับแน่นอนส่วนใหญ่เนี่ย Super AMOLED จะอยู่ในราคาหมื่น up อะไรประมาณนี้นะครับเต็มที่เนี่ยก็ได้แค่ AMOLED หรือ โอ แอล อี ดี แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า Super AMOLED มันต้องอย่างนี้นะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็น Samsung แล้วเนี่ยเรื่องของจอเนี่ยก็ไม่ควรทำให้เราผิดหวัง ซึ่งตัวนี้นะครับจอสวยงามอร่ามแท้เรียตะลึงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่ชอบเล่นโซเชียลต่างๆนะครับถ่ายได้ลื่นๆ เพราะว่าจอ Super AMOLED เนี่ย feeling การ touch เขาเนี่ย number one อยู่แล้วนะครับยิ่งในงบราคานี้เนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะครับผนวกกับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ที่เขาให้มาบอกได้เลยว่าไหลลื่นปรืดปรืดสบายใจแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการดูสื่อมัลติมีเดียนะครับหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดูได้เนียนตามากๆนะครับเพราะว่าจอของเขาเนี่ยขอบน้อยมากนะครับผมดูอะไรได้แบบเต็มตานะครับแล้วก็ติงตังติงตัง
ติงติงติงตังตังติงตัง
ติ่งตึงต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับติ่งเขามีน้อยอยู่แล้วนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากในเรื่องของจอของเขานะครับก็จะเป็นในเรื่องของความสว่างนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยให้ความสว่างมาถึง หนึ่งพัน nits ด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ลองไปทดสอบนะครับเล่นในที่แจ้งนะครับหรือว่าสู้กับแดดเมืองไทยนะครับก็ถือว่าสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับจริงๆในราคานี้เนี่ยมันจะสู้ได้ยากหน่อยนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นจอ Super AMOLED ด้วยนะครับความสว่างเพิ่มขึ้นเอ้ยนะครับสีสันต่างๆสดใสบอกได้เลยว่าจอของเขาเนี่ยหาตัวเปรียบได้ยากมากๆนะครับใครที่เป็นสายแบบว่าดูซีรีส์อันนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า Netflix เนี่ยดูได้เต็มความละเอียดที่ สอง เค ถุยไม่ใช่นะครับ แอล วัน นะครับผม Netflix เนี่ยดูได้เต็มความละเอียดที่ แอล วัน กันเลยทีเดียวนะครับก็เป็น Full เอช ดี นั่นเองนะส่วนเรื่องของ YouTube โอ้โหอันนี้สุดยอดมากเลยนะครับเพราะว่าสามารถดูเต็มความละเอียดได้ที่ สอง เค กันเลยทีเดียวใครนะครับที่ชอบดู เอ็ม วี อะไรต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าคมชัดมากๆจอของเขาเนี่ยน่าจะสวยสุดแล้วในเรทราคานี้นะครับหาตัวเปรียบได้ยากจริงๆนะครับต่อจากเรื่องจอก็จะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานครับอย่างที่บอกไปว่ารอบนี้นะครับเขาเนี่ยเลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับในเรทราคานี้เนี่ยเรียกได้ว่า จี เก้าสิบเก้า เนี่ยถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมตัวนี้ไหลลื่นสบายๆเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกงี้ถ้าเกิดว่าเป็นเกมแบบสามัญประจำบ้าน อาร์ วี ใครๆก็เล่นได้ปรับ หกสิบ เฟรมได้สบายอยู่แล้วในเรทราคานี้นะครับผมจึงไปเล่นเกมมาทั้งหมดสามเกมด้วยกันนะครับก็จะเป็นเกมที่แตกต่างกันออกไปต่างแนวกันออกไปนะครับเริ่มต้นที่เกมแรกนะครับอย่างเกม พับจี นะครับ พับจี Mobile ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับความละเอียดเป็น เอช ดี นะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยปรับสูงสุดที่ สามสิบ เฟรมนะบอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นๆสบายๆนะครับจังหวะเข้า fight อะไรต่างๆเนี่ยเล่นดีมากนะครับผนวกกับจอเขาสวยด้วยไงแล้วก็ค่า refresh rate เขา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมการ touch อะไรต่างๆเนี่ยแทบไม่เพี้ยนเลยเรียกได้ว่าไม่เพี้ยนเลยก็ว่าได้นะครับจังหวะโดดร่มจังหวะขี่รถอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากนะครับสำหรับเกม พับจี Mobile นะส่วนเกมอีกเกมนึงนะครับ Asphalt ไนน์ ที่ผมทดสอบในทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะครับ Asphalt ไนน์ เนี่ยตัวนี้ก็สามารถปรับค่ากราฟิกให้อยู่ในระดับสูงได้นะครับเล่นได้ลื่นมากนะครับผมแล้วก็ frame rate เนี่ยแทบจะไม่กระตุกเลยนะครับด้วยความที่ชิปเซ็ตตัวนี้ก็คือมันดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมส่วนอีกเกมนึงนะครับผมก็ลองทดสอบประสิทธิภาพของเขาดูอย่างเกม Black Desert นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ใช้กราฟิกเยอะมากนะครับกินแรมเยอะมากใช้ค่า refresh rate สูงมากนะครับแต่ผมก็ไปทดสอบมานะครับอันดับแรกเนี่ยผมลองเปิดในระดับที่สูงสุดหมดเลยนะครับตอนแรกเนี่ยมันก็แอบมีหน่วงนิดนึงนะครับแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยเขามี เอ ไอ ให้ช่วยนะครับมันก็จะปรับให้เราอัตโนมัติเลยนะครับจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมด้วยเกมก็จะปรับให้สมดุลกับที่มันเล่นไหวนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะแนะนำนะครับให้ปรับภาพเนี่ยไม่ต้องสูงสุดนะครับแต่ว่า frame rate ปรับให้สุดหมดเลยนะครับเล่นได้ลื่นจังหวะทำ skill จังหวะออก skill ต่างๆนะครับหรือว่าจังหวะการตี monster ใช้ skill เนี่ยบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์ตระการตานะครับประสิทธิภาพดีมากส่วนการจัดการความร้อนต้องบอกอย่างนี้ผมเนี่ยลองเล่นไปสามเกมต่อเนื่องติดต่อกันนะครับแล้วก็ไปเล่นที่ห้องด้วยนะครับแต่ว่าก็ยอมรับว่าเล่นในอุณหภูมิห้องแอร์นะครับเพราะว่าอากาศทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหเธอเจ็ดจีนะครับผมมันร้อนมากนะครับผมก็เล่นในอุณหภูมิห้องแอร์นะครับบอกตามตรงว่าไม่ได้ใส่เคสเลยแล้วก็แทบจะไม่ได้รับรู้ถึงความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับคืออันนี้เนี่ยผมก็ลองทั้งดูซีรีส์แล้วก็เล่นเกมมานะบอกได้เลยว่าการจัดการความร้อนดีมากๆนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นอยู่แล้วของ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ตัวนี้นะครับต่างจากตัวเดิมนะครับตัวเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าการจัดการความร้อนแล้วก็ประสิทธิภาพของ Helio จี เก้าสิบเก้า รอบนี้จะดีกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งใครที่จะเอาไปเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะใช้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นโซเชียลก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับจอสวยมากนะส่วนเรื่องของกล้องนะครับผมก็ไปถ่ายมาตามโหมดที่ผมใช้งานแล้วกันนะครับเพราะว่าบางโหมดก็ไม่ได้ใช้นะครับผมกล้องเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะถ่ายเป็นตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมถ่ายเป็นโหมดปกติเนาะเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับแต่ว่ามันต้องเข้าไปตั้งค่านิดหน่อยนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยตัวนี้มันจะมีฟิลเตอร์ออกมาให้นะครับก็คือสามารถปรับเป็นตาโตอะไรต่างๆเป็นโหมด beauty ได้แต่ว่าเราก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะใส่ฟิลเตอร์ mood ต่างๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบแบบ original ของ Samsung อยู่แล้วไง skin tone เขาสวยนะครับถ่ายได้คมชัดสมกับเป็น Samsung นะครับ skin tone ก็สวยมากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีโหมด Portrait นะครับโหมดที่ใส่มาในทุกๆ gen นะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับให้มาด้วยนะปรับระดับความเบลอได้ถึง เจ็ด ระดับกันเลยทีเดียว หรือจะไปปรับแต่งหลังจากที่ถ่ายภาพมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนโหมด Ultra Wide นะครับหรือว่าเลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็สามารถถ่ายได้กว้างมากๆนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญเลยนะครับจริงๆเลนส์ macro เนี่ยต้องแจ้งตามตรงว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้องหน้าโอ้โหเซลฟี่อันนี้ต้องบอกตามตรงนะว่าอัปเกรดมาจากเจ้าตัว เอ สองสาม มาเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาถึง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับการถ่ายเซลฟี่เนี่ยก็มีโหมด Portrait ต่างๆ เหมือนกันกับกล้องหลังทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยจะไม่ได้ต่างจากกล้องหลังมากมีความสวยงามเหมือนกันนะครับโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ และที่สำคัญตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ได้ด้วยนะครับสำหรับกล้องหลังนะซึ่งเขาสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับ
สีดู สดขึ้นนะครับผมแล้วก็ กันสั่นนิดนึงเหมือนมีการสั่นซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับผม ลองดู
โอ้ลืมพูดไปข้ามนะครับผมลืมแบตเตอรี่พี่ได้ยังไงนะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตั้งแต่เช้านะครับผมชาร์จมาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปัจจุบันเนี่ยห้าโมงเย็นนาฬิกาให้ดูได้นี่ห้าโมงสิบเก้านาทีชาร์จเต็มมาตั้งแต่เช้าเล่นมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้แบตลดแค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับปัจจุบันแบตอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าอึดมากๆนะครับใครที่อยากจะใช้งานครบทั้งวันตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าแบตจะหมดนะครับเขายังรองรับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์กันด้วยนะครับโอเคเรามาสรุปกันดีกว่าว่าส่วนตัวผมนะครับย้ำว่าส่วนตัวผมนะชอบอะไรใน เอ สองสี่ นะครับตัวนี้บ้างนะครับตัวนี้นะครับผมสิ่งที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับไม่พูดก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าไม่มีรุ่นไหนในเรทราคานี้นะครับที่กล้าให้ panel หน้าจอ Super AMOLED เท่ากับ เอ สองสี่ แน่นอนแหละเขาเป็นเจ้าของจอใช่ปะล่ะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่า gen ก่อนๆเขายังไม่ใส่มาเลยแต่รอบนี้โอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆใครนะครับที่เป็นสายแบบว่าชอบดูสื่อนะครับชอบดูซีรีส์นะครับชอบอยู่กับหน้าจอสวยๆ feeling การ touch ดีๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมและความสว่างหน้าจอก็ถือว่าใช้ได้ด้วยนะครับค่า refresh rate อีกโอ้โหรวมกันแล้วหน้าจอตัวนี้น่าจะเทพสุดในเรทราคานี้เลยก็ว่าได้นะครับอีกเรื่องนึงที่ชอบก็จะเป็นเรื่องของ performance นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอัปเกรดมาจากตัวเดิมนะครับที่ เอ สองสาม เลือกใช้เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมโดยชิปเซตตัวนี้นะครับ Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับแรงขึ้นจากเจ้าตัว เอ สองสาม นะครับที่ใช้ Snapdragon หกแปดศูนย์ เนี่ยถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเกือบครึ่งเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าแรงกว่าลื่นกว่าแล้วก็เย็นกว่าอีกด้วยนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับก็คมชัดตามสไตล์ Samsung เลยนะโดยรวมๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยชอบจอของเขามากๆ ซึ่งน้องนะครับก็จะให้ความจุมาเป็น แรม หก กิกนะครับ Storage เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับเจ้าตัว เอ สองสี่ วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาของเขานะครับเปิดมาที่ เจ็ด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ซึ่งราคาดีมากๆนะครับผมในงบราคาไม่เกิน แปดพัน บาทได้จอ Super AMOLED เนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามหรือว่าไปหาจับจองได้นะครับตาม samsung dot com นะครับผมเว็บไซต์ของทาง Samsung เอง หรือว่าจะเป็น Samsung Experience Store หรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มมากนะครับจะซื้อใช้เองก็ยังได้นะครับหรือว่าจะไปซื้อฝากคนที่เรารักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามือถือที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของจอแล้วก็ performance ขนาดนี้หาได้ค่อนข้างยากแล้วในปัจจุบันนะครับซึ่งอนาคตก็ Samsung ก็อาจจะผลิตออกมาให้ดีกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ารอติดตามชมต่อไปนะครับเพราะว่านอกจากจะมีเจ้าตัว เอ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับเรายังมี เอ สามสิบสี่ นะครับแล้วก็มี เอ ห้าสิบสี่ ด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆ เอ ห้าสิบสี่ เนี่ยเราทำคลิปไปแล้วนะแต่ว่าก็รอชม เอ สามสิบสี่ แบบเพียวๆได้ในคลิปหน้านั่นเองนะครับผม สำหรับเจ้าตัว เอ ยี่สิบสี่ ก็มีประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนนะครับ คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม Dream มาแล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อย